แม่นแล้วเพิ่นเอาใส่หั่น
ครับ
หวานดีปานหยังธรรมชาติใส่กระโปรง <laughs> รถหมา
กระโปรงขนาดว่าบ่แซ่บเด้อเหม็นๆเว้าเองหมดแล้วเจ้า
นะครับมื้อนี้ก็ได้มาเลาะ
ออก
ตามหาครูบาอาจารย์
ออกจาก วัดดุลกับ ตะกี้มันก็มีแต่รถโดยสาร อืม มีแต่รถโดยสาร
ก็โอกาสให้เพิ่นเว้าประวัติสู่ฟังครับ
ลงทุนก็ นี่แหละ เริ่มแรกกับพุ่นแล้วทำพระผึ่งพุ่นแล้วเทพเจ้าบุญจันทร์ ออกจากหมายถึงฉลองเจดีย์แล้วเลย แต่พุ่นน่ะ พศยี่สิบเจ็ดพุ่นน่ะไกลบ่โดนบ่
ดนแล้วขะน้อย
อืม
ขะน้อยเราก็ออกโรงเรียนป
ยี่สิบเจ็ดพุ่น
ปหก
อืม
อยู่สิบสองปีสิบสามปี
เออ พุ่นแล้วพศยี่สิบเจ็ดประจำอยู่ศาลอยู่น้ำเพิ่นยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปด มายี่สิบแปดมาอยู่หลวงปู่ขาน ยี่สิบเจ็ดไปยืนปู่บุญจันทร์ จนลืมเจ้าประจำไทยแนนแม่จนลืม เวียน เมืองเหนือกับภาคใต้
อ๋อภาคใต้ก็ไปบ่
ไปยังบ่จำ
ไปฮอดแถวใด
ชุมพรฮอดภูเก็ตพุ่นแล้วอาจารย์เหมือนพุ่นแล้ว
โอ้ ไปหาอาหารทะเลตัวนี้
หาทะเลลงทะเล
<laughs> ลงทะเล
ขี่เรือ
อืม
เบิ่งชายหาด
อืม
อาจารย์เหมือนเพิ่นไปเหมาเรือให้ดอก
ผม
พุ่นไปเกาะพะงงพะงันหยังไปทางขวา
ครับ
เกาะซีพีซีเพอพุ่น เพิ่นมีเจ้าของเรือเป็นศรัทธา เพิ่นก็เลยโทรบอกนัดเอาไว้ให้จักสามสี่ท่าในสี่โต๊ะในเด้อจังซี้นะ
อืม ครับผม
แล้วไปจองอาจารย์เหมียนสั่งไปก็ พอเพิ่น พอสิได้รุ่งน่ะมาหาเพิ่นมาเห็นอาจารย์เหมียนเด้
ผม
ครับว่าซั่นซุมพาเฮาไป พาไปเที่ยวทะเลสินะเฮาลงไปจากอีสาน
ครับ
<laughs>
เออเตือนหูเปิดหูเปิดตาติ
เปิดหูเปิดตา
เออ
ลมวี
คนผู้
วีวีโอ้ ก็มัน
ตอนนี้
ตามลงนี่มันหนีไปไสน้อซั่นมีชูชีพเห็นชูชีพอยู่นั่นล่ะ
อืม ได้
มันคลื่นนะห่างที่ก็บึ้มมา
ผม
ตอนนี้ท่าน
มาฮอดก็วีก็ไปกลับจากก็
พระอาจารย์ทองหงวนอุทโยกำลังเล่าเรื่องการท่องเที่ยวออกธุดงค์ให้พระอาจารย์ฟ้าฟัง
ฮอดก็วีก็กลับ
อืม
เออกำลังสนทนากันครับผม
ขี่ เรือ ขี่เรือเฟอร์มารีหยังก็เกียร์เฟอร์มารีหยังก็
เรือเฟอร์รี่
เรือเฟอร์รี่นั่นนะ
เรือข้ามฟากเขาเจ้า
เรือข้ามฟากเรือแล่นได้ไวนั่นน่ะ
ผม
ที่นำเที่ยวตั่วเฟอร์รี่
โอ้ เฟอร์รี่เฟอร์รี่ขนของขนคนขนเรือขนรถนั่นน่ะติ
อืม เออ โอ้ได้เป็นร้อยประมาณร้อยนี่ล่ะหรือสองร้อยนี่ล่ะ
ผม เรือข้ามฟาก
ที่ที่ว่า
ครับ
บ่ของเรานี่เป็นเรือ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 ข้ามฟากหรือเรือท่องเที่ยวจั่งซี้นี่ล่ะ
อืมเรือสำราญตัวหั่น
เรือสำราญนี่ล่ะ
<laughs>
ภูเก็ต
โอ้
โค้งไปทางสนามบินขึ้นมาทางพังงา
อืม
ไปนำจันทน์
อืม
ปีนั้นสึนามิปีนั้น ปีนั้น
ปีนี้สี่ห้า
บึ้ม มาบึ้มมาบึ้มบั้มบึ้มมาก็บ่มีทางแนวเฮ็ดก็ ลานขึ้นต้นไม้ลงต้นต้นไม้มาก็ขัวได้ ค้อนตีระฆังเน่งเน่งจะมานี่เด้อแตกปุ๊ออกทางข้าง
โอ้
คลื่นคลื่นน้ำน้ำติดแต่กับฝั่งทะเลไว้ล่ะ
มันสิไปไสติ
สิไปไส เออ
<laughs> โอ้ ปู่ประสมประสบภัยเองแม่นบ่ผมนี่เจอด้วยตนเองแม่นเถาะ
เออ รู้จักได้ตนเอง
อ๋อบ่ได้มีผู้ใดเล่าแล้วแต่
จึงพึ่งจึงพึ่งมา
อยู่ในเหตุการณ์จริง
อยู่ในเหตุการณ์
ครับผม
บึ้มมา
อืมเป็นจั่งใดผมตื่นอยู่บ่ตื่นเต้นอยู่บ่
ก็ตื่นเต้นแล้วจักสิไปไสแล้วน้ำมันมาบัก
สูงบ่ครับ
มึนหูมึนตาขึ้นวี
สูงบ่คลื่น
ต้นปลายสวนพุ่นแล้วเฮิมเฮิมมาเหลี่ยมนี่
ปาดปานภูเขาเลย
เออ เกี่ยวม้วนมาคือสาดเนี่ย
ครับม่วน
มันพื้นมันมาคลื่นมันมา
โอ้มันหมุนเลยมันเถาะ
หมุนมั่งมาตำต้นสนอยู่แต่ฟังกันบ่ล่ะ
ครับ
พึมพำพึมว่าโอ้ต้นสนนี่มันเด้อแต่ว่าต้นเผาละเน่ละนาด
บ่มันม่วนปานใดก็ยังงองอขึ้นได้ติ
เออฮึม ต้นสนมันมาล้มกับงามก็ขาดมานึ่งมานึ่งมาแล้ว กวดลงไปวันเนี่ยเอา ขึ้นมาอีกวันแห้งก็เก่า
หลวงตอนนั้นหลวงปู่อยู่หม้องใดผม
อยู่
ริมมันบ่หรืออยู่เรือเรือ
อยู่อั่นเขาเอิ้นท้ายเหมือง อำเภอท้ายเหมือง
หลวงปู่
ท้ายศรีหลวงปู่เทศศรีหลวงปู่เทศ
หลวงปู่อยู่วัดบ่หรืออยู่นำ
อยู่วัด
บ่มองลงไป
เออ
อ๋อ
นี่แต่ฟังนี่ห้วยนอนเล่นอยู่นี่
บ่
ดีๆเนี่ยนอนเขาเอิ้นหม้อง
หม้อง
หม้องหม้องชายหาดหม้องชมวิว
ชายหาดนี่ เออ
เขาเฮ็ดไว้หลังหนึ่ง
ครับ
ทางมาบาดเดียวมูลอาญายังวะ
ตั้งกายเลยแหละจะวิ่งเลยเลยอืมมา
อืมนี่ตัวหันแลนตัวหันบัดนี้ ขึ้นต้นไม้แต่ละบัด
<laughs> ปู่แหละขึ้นต้นไม้
เอออืม
<laughs>
ขึ้นต้นไม้มันก็บ่มันก็มีงาอยู่งามอยู่พุ่น จักสามสี่ม้วนสี่ขึ้นมันก็ลงไป
เออ
มันก็บ่ถึงนั่นบ่โดนเด้เดี๋ยวนี้จักประมาณเก้านาทีสิบนาทีเดี๋ยวมันพศยี่สิบเจ็ดปีนั้นพศหยังก่อนวันที่
สี่สิบกว่าอยู่ดอกผม
ที่สิบว่ามัน
ผม
วันที่ยี่สิบเจ็ดแหมจื่อได้อยู่
ครับ ยี่สิบเจ็ดธันวา
ยี่สิบเจ็ดธันวาเออ
ครับวันคริสต์มาสของฝรั่งตกผ่านไปพอดี
นั่นน่ะ เออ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 
สี่สี่สี่ห้าสี่สี่หรือสี่ห้าเนี่ย
มันม่วนลงคนท้ายเมืองลงไปพุ่นจักว่าจักร้อยคนจักร้อยศพแล้ว
อืม
แต่ผมอยู่พี่
ผม
มันเป็นนวลพอดีพอดีหม้องหั้นน่ะ
เออ
มันบ่แห้งคือพุ่น
เออที่โล่งเขาเจ้ามันแห้งติ
พวก พวกตะกั่วป่าพุ่นแห้งเพราะว่ามันลาบ
ครับ
ม่วนมาม่วนมันก็กวาดคนกำลังนอนคนกำลังดีแต่ว่าเป็นยามเว้นยามมื้อเว้นประมาณสี่โมงเนี่ยมันมา
อืม
คันมันยามคืนมันเสร็จ
น้ำลงบ่ปู่ก่อนมันสิขึ้น
ลงแหม
มันลงก่อนติ
วืดไปก่อนแหมเอ๊ะน้ำคือแห้งปกติแล้วก็
อืม อืม
ครับตอนนี้ให้
ไปย่างอยู่กองชายหาดพู้นล่ะ
ครับ
ครูบาอาจารย์เพิ่นกำลังสนทนาประสบการณ์ให้อาจารย์ฟ้าฟังอยู่ครับ
คือจงกรมอยู่ชายหาดพู้นเดะกินข้าวแล้ว
เออ
เดี๋ยวให้เพิ่น
ฉันข้าวแล้วมันสิบห้าค่ำเดะ
ครับ
สนทนากัน
มื้อนั้น
ผม
อ่า จักแป๊บ
ว่าอยู่ไปว่าอยู่